นะครับ ประโยคแรกนะครับ แมว3ตัวจะหนักเท่ากับนก24ตัว งั้นถ้าแมวตัวเดียวล่ะ จะหนักเท่ากับนกกี่ตัว
8ตัวค่ะ
เพราะฉะนั้น แมว1ตัว จะหนักเท่ากับนก เอา24หารด้วย3เนาะ แมว1ตัวจะหนักเท่ากับนก8ตัว ต่อไปอีกประโยคต่อไปนะครับ เอาแมวไปเทียบกับหมู แมวตั้ง18ตัวถึงจะเท่ากับหมู3ตัว แสดงว่าหมู1ตัว หนักเท่ากับแมวกี่ตัว นะครับ แต่ แมว1ตัวเนี่ยมันก็เท่ากับนก8ตัวใช่ไหมครับ ดังนั้นลองคิดน้ำหนักตรงนี้ให้เป็นนก นะ แมว1ตัวเท่ากับนก8ตัว จึงเท่ากับนก48ตัวนะครับ นะหมู1ตัว จะหนักเท่ากับนก48ตัว คำถามนะครับ หมู4ตัว จะหนักกว่าแมว5ตัว เท่ากับน้ำหนักนกกี่ตัว เราก็เลยต้องคิด น้ำหนักของ หมู4ตัว เทียบออกมาเป็นนกนะครับ คิดน้ำหนักของหมู4ตัวเทียบออกมาเป็นนก คิดน้ำหนักของ แมว5ตัว เทียบออกมาเป็นนก งงไหมครับ งงป่ะ
ไม่งงค่ะ
ไม่งงนะโอเคนะอ่ะ ดังนั้น หมู4ตัว น้ำหนักหมู4ตัวเท่ากับน้ำหนักนกกี่ตัว หมู1ตัวเท่ากับนก48ตัวดังนั้นหมู4ตัวจึงเท่ากับนก
48 คูณ 4
ก็คือ192ตัวนะครับ แล้วก็ต่อไปก็แมว5ตัวนะครับมาคิดเทียบเป็นนกนะครับแมว1ตัวมันเท่ากับนก8ตัวนะครับ ดังนั้นน้ำหนักนกน้ำหนักแมว5ตัว จะเท่ากับน้ำหนักของนกนะครับ5คูณด้วย แมว1ตัวเท่ากับนก8ตัวก็5คูณ8เท่ากับนก40ตัว เพราะฉะนั้นน้ำหนักหมู4ตัวจะมากกว่าน้ำหนักแมว5ตัวอยู่ นะเมื่อคิดเทียบเป็นน้ำหนักนกก็คือจับเอา100นก92ตัวลบกับนก40ตัวใช่ไหม คิดเทียบเป็นน้ำหนักนกนะครับก็152ตัวครับ นะเมื่อคิดเทียบเป็นน้ำหนักนกนะครับ น้ำหนักที่แตกต่างกันน้ำหนักที่มากกว่ากันนี้นะครับ ถ้าเทียบเป็นน้ำหนักนกก็คือ นก152ตัว ข้อนี้ก็ตอบ152นะครับ